สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนก็กลับมาที่เกม ARBS กันแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำการเล่นกับดักมหาปลัยสุดโหดนะครับนะโอ้โห ในข่าวนี้นะครับนะจะเป็นการผ่านด่านของแต่ละจุดนะครับนี่คือใบเลือดสังหารโหดนะครับนะที่ใครผ่านย่างกายมามันจะโดนสับหน้านะครับนะ แล้วต่อมาเฟสที่2นะครับจะต้องมาเจอกับค้อนยักษ์ที่มีแรงดันสูงยิ่งกว่าไอพ่นดันใส่หน้าดีกว่านะครับนะก็จะพัดคุณตกลงไปตรงนู้นนะครับนะแล้วต่อมาก็จะเป็นเฟสที่3ที่คุณจะต้องเจอกับหน้าไม้สุดโหดถึง6อันนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับนะแต่ถ้าใครยังผ่านเฟส3มาได้นะก็จะเจอกับนี่หัวหน้าคิงคอง ตาแดงรอฆ่าอยู่นะครับนะแล้วจากนั้นคนที่ผ่านจากเฟส4หัวหน้าคิงคองได้เสร็จก็จะได้มงกุฎพระราชาผู้ที่ครอบครองอาณาจักรทั้ง7นะครับนะ เอาละมาดูกันดีกว่านะครับนะว่าชุดแรกของเราแก๊งพี่โตนะครับจะสามารถรอดได้หรือเปล่าไปนะครับพวกเราไปเร็วพวกเราจะไปเอามงกุฎราชา แห่งหมู่บ้านทั้ง7ให้ได้นะครับกูพูดมั่วอะไรเอาละพวกเราต้องผ่านเฟสแรกไปได้นะครับเอาละเฟสแรกจะผ่านหรือเปล่าโอ้โหสับหน้าไปแล้วนะครับปังไปแล้ว เอา ลอยเลยนะครับโอ้พวกเราไปแล้ว ไอ้นี่มันกันหัวหน้าเราครับหัวหน้าครับไอ้นี่มันกันเราครับหัวหน้าโอ้โหเราต้องไปต่อเลยครับนะไอ้นี่คือหัวหน้านะครับข้าจะไปเองไปเร็วพวกเราไปเร็วไปเร็วนะครับนะรู้สึกว่าตอนนี้นะครับนะชุดแรกนะครับนะพี่โตบอกให้พวกเราไปเอามงกุฎพระราชา ไป โอ้โห โอ้โหพวกเราไม่มีใครรอดตรงนี้เลยว่ะโอ้ยนะครับนะปิวหมดทุกคนนะครับนะเอาละพวกเรา ตอนนี้เฟส2มันจะแน่สักแค่ไหนโอ้ยปิวปิวปิวหมดทุกตัวโอ้ยปิวนะครับนะไม่มีใครรอดเลยนะครับนะเอาละพวกเราไปให้ได้โอ้ โหพวกเราไม่รอดแล้วโอ้โหปิวหัวหน้าก็ตกไปแล้วนะครับตายปิวตกลงเมืองหมดนะครับนะไอ้นี่ว่าไงไอ้นี่ว่าไงไอ้นี่รอดไหมโอ้โหไม่มีใครรอดสักคนนะครับนะดูดิโอ้ยังเหลือข้ายังเหลือข้าเว้ยนี่ข้ามาแล้วข้ามาแล้วนี่ไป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 แล้วเข้า แม่งไม่รอดสักคนว่ะน่าจะไม่รอดนะสามตัวนี้ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันเอาเป็นว่าเล่นกองทัพอื่นเลยดีกว่า เอาล่ะต่อมาท่านผู้ชมคิดว่าเอาอะไรดีนะครับผมว่าเอากองทัพนี้ดีกว่านะครับนะนี่กอก้อนนี่เร็วนะครับนี่แล้วก็หมาป่าวิ่งเร็วมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสผ่านไปได้นะครับเอาละไปพวกเราและพวกมันตัวเล็กด้วยนะครับนะนี่เอาละพวกเราไปนี่เร็วเร็วเร็วนี่น้ำยังจับไม่อยู่เลยนะครับนี่อุ้ยติดไปหนึ่งนะครับตายนะครับโอ้โหหัวทิ่มกันเลยทีเดียวเอาตายตายแต่พวกเรายังไปได้อยู่ไปเร็วไป โอ้โหโอเครอดเฟสแรกไปแล้วครับตอนนี้เฟส2นะครับนะคอนเอาเร็วโชว์ความเร็วให้ดูหน่อยเร็วเข้า โอ้โหใส่เบ๊ะโอ้โห เอ้ยเอ้ยนี่รอดรอดรอดโอ้โหอุ้ยยังไงยังไงแต่ก็ไม่รอดโอ้โหหน้าไม้มหาปลัยของเฟส3นะครับนะโอ้โหพวกเราวิ่งเข้าไปแล้ว หลบให้ได้เฮ้ยเหลือ2ตัวสุดท้ายเฮ้ยไม่นะตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นไปแล้วหูข้ามาแล้วหูข้าต้องเจอกับตัวอะไรนี่มาแล้วถึงเฟส4แล้วเว้ยเอาละจัดการหัวหน้าของตัวนี้ซะหัวหน้าของข้านี่ข้ามีลูกน้องด้วยนี่นี่โอ้โหแม่งเอามาแรงมาสู้ว่ะขี้โกงนี่นี่ตบตูดตบตูดตบตูดพวกหมาป่าโอ้โหเอาล่ะนี่นี่นี่ทุบแม่งเลยโอ้พวกเราแม่งหนีเร็วไอ้นี่มันเป็นบ้าไปแล้วนะครับนะโอ้ แกไม่สามารถล่อข้าได้หรอกข้าคือพระราชาที่ใส่มงกุฎคนแรกนี่ทุบหน้าแม่งเลยพวกเราหนีเร็วเอา ลงบัตรให้ได้ลงบัตรให้ได้เลยทุบแม่งทุบแม่งโอ้หนีก่อนหนีก่อนตั้งหลักนี่กระโดดสะโพกโอ้กูหลบได้เว้ย เอาละพวกเรารอดเร็วทำไมมันผ่านง่ายจังเลยวะ เอาละไปพวกเราวิ่งไปต่อโอ้ยระวังหนามไม่นะ เร็วเร็วเร็วจะรอดนะอุ้ย นิดเดียวท่านผู้ชมนิดเดียวก็ได้มงกุฎแล้วนะครับที่หมุนรออยู่ด้านบนโอ้โหแต่เสือกมีหนามตรงนี้นะครับตายเลย นะโอ้โห ปัดโถเว้ย เอาละครับต่อมารองกองทัพไฮด้ามังกรดูนะครับดูซิจะรอดหรือเปล่านี่มาแล้วนะครับพวกนี้บอกพวกเราบินได้นะครับถ้าชนะได้ก็ไม่แปลกนะครับนะแต่ก็เอาอุ้ยร่วงนะครับเจอเฟสหนึ่งสับหัวเข้าให้อุ้ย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 หัวแรกของไฮด้าล้มแล้วนะครับอ้าวเดินไม่ได้แล้วนะครับเพราะหัวกลางล้มนะครับนั่นจะหมายความว่าขามึงจะพิการทันทีนะครับนะตอนนี้เหลือแต่มิโนทอร์เท่านั้นนะครับเป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับนี่ถูขวางทางขวางทางศพเพื่อนตัวเองขวางทางเว้ยจะอะไรนักหนานี่เอาหัวชนแม่งเลย นี่ออกไปเฮ้ยขวางทางนี่เนี่ยทุบมันพวกทุบมันมันขวางทางเราเหนียวหัวชนมันเลยนี่มึงจะชนกับกูทำไมวะเนี่ยเอาละไป เอามาเฟส2แล้วเฟสนี้เขาไม่ผ่านกันอย่างนั้นหรอเดี๋ยวพวกเราจะผ่านกันให้ดูดูนี่ ไปละแม่งกี้โมกันทั้งสองคนนะครับตายสิครับรออะไร จบเกม เอาละต่อมาพวกอควาเรียมเนี่ยผมไม่เอาดีกว่านะครับนะพวกปลาเนี่ยแล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลานนี่น่าจะไม่สนุกนะครับใน map แบบนี้นะผมว่าเอาเป็นนี่ละกันนี่พวก Infernal ดีกว่านะครับนะนี่พวก Infernal มีความหวังอยู่นะผมว่านี่มาเลยมาเลยนี่แล้วก็มีหมา Hellhound นะครับอาจจะเป็นความหวังของหมู่บ้านได้นะครับนะนี่แล้วก็นี่โครงกระดูกตัวไหนที่วิ่งเร็วๆผมว่ามีความหวังหมดนะครับใน map แบบนี้เอาละพวกเราไปเผ่า Infernal จะต้องได้พระราชาแห่งหมู่บ้านทั้งเจ็ดไปนะครับนะเอาแล้วเว้ยนี่ Hellhound สองตัวโอ้โหวิ่งผ่านมาไม่ได้นะครับสับหัวโดนสับหัวตัวหนึ่งแต่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนะเอาละเอาละไปไปไปพวกเราไปแล้วเข้านะครับนี่โอ้โหตายตายตายโคสร็อกกูโดนสับหัว เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยไปให้ได้ไปให้ได้ไปให้ได้ไปเร็วตุ้ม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 โอ้โหโดนแล้วครับนะเฮียวหาตัวแรกนะครับนะโดนอันนี้นี่โยนใส่เว้ยเฮ้ยดีบอกโอ้พวกเราต้องโยนใส่อาวุธมันนะนี่โอ้โหอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันหยุดได้เฮ้ยทำไมมันหยุดอ่ะเฮ้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ยเอา โอ้มันทำลายเครื่องว่ะ มันทำลายเครื่องหมุนว่ะเอานั่นแปลว่าเอายังไงนะครับตอนนี้พวกเราผ่านไปได้แล้วเดินต่อไปเรื่อยๆโอ้โหหน้าไม้มันแรงเหมือนกันนะเนี่ยนะครับนะเอาเลยเว้ยนี่โยนไปเลยไปพวกเราจัดการมัน เอาละนี่ ตอนนี้เราเจอหัวหน้ามันแล้วข้าคือหัวหน้ามาเลยโอ้โหโยนทิ้งเลยนะครับไอ้โครงกระดูกกูมาคนแรกกูปิวเลยนะครับนะเอาละมาดิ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 ทุบหน้าแม่งทุบหน้าแม่ง มา ลุมมันตัวเดียวเร็วพวกมันใกล้จะตายแล้วโอ้มันตายแล้วนี่เจอเรียบร้อยนะครับนะตอนนี้ยังไงนะครับนะต้องผ่านกับดักหนามของเฟส5ไปให้ได้ถ้าผ่านได้ก็จบนะครับนะเอาละแล้วข้าจะไปคนละข้าจะไปเอามงกุฎไปแล้ว แอะตายตุ้มระเบิดนะครับนะ โอ้แม่ ซะงั้นนะครับสรุปคือยังไงเอ้าที่หนึ่งเอ้า ชนะได้ไงก่อนนะครับอ๋อมันถึงเส้นชัยแล้วเหรอนี่คือเส้นชัยเหรอมันต้องแตะธงก่อนไม่ใช่เหรอมันต้อง ทำลายนี้ให้พังอ๋อ ตะกี้ไอ้นี่มันระเบิดพอดีนะครับนะแล้ว สะเก็ดระเบิดมันโดนลูกบาศก์นี่มันก็เลยชนะนะครับปรากฏว่าเผ่าอินโฟนอลนะครับเป็นเผ่าชนะได้เป็นราชาแทนนะครับบ้าบอจริงๆ เอาละครับนั่นแปลว่าเผ่าอินโฟนอลนะครับนะจะต้องเป็นหัวหน้าแม่ทัพเองนี่ซึ่งจะเป็นไอ้หมอนี่นะครับนะจัดการแล้วก็มีลูกน้องของมันนะครับคุ้มกันนี่มีคนยืนเฝ้านะครับเป็นพวกอินโฟนอลแทนนะครับนะ เอาละครับต่อมาเจอกับฝูงแมลงฝูงแมลงเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเล็กแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะครับนี่แทบทุกตัวเลยเอาแรงนี่มดนะครับเริ่มเปิดฉากนะครับมดน่าจะรอดก่อนเพื่อนนะครับนะเอาล่ะส่วนตัวอื่นว่าไงไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะโดนไอ้หนามพวกนี้พุ่งชนเสียบหัวก็ได้เป็นไปได้แต่มดตัวนี้ไหวแล้วนะครับนะตัวแรกเอาละ
ฉันของกินก่อนนี่ของหวานฉันรอดแน่นอนตัวฉันเล็กไปแล้วทุกคน
ไปแล้วนะครับ นึกว่าจะรอดแม่งเอ้ยนี่แหละเอาละโอ้โหปิวปิวไม่มีใครรอดนี่มดรอดตัวนึงรอดตัวนึงโอ้โหแต่ก็โดนยังไงจะรอดหรือเปล่านะครับนะจากหน้าไม้ยักษ์นะครับนะคันธนูโอ้ยรอดหลบเก่งหลบเก่งเอาดิโอ้โหโดนยิงไปแล้วครับ แต่ผมบอกเลยว่าอินฟอร์นอลทั้งเผ่านะครับยังรอหน้ามันอยู่นะครับนะโอ้โหนะครับตอนนี้นะครับหัวหน้าว่าไงนะครับนะตั๊กแตนยักษ์โอ้ว่าไงติดอยู่ตรงนี้นะครับทำอะไรบ่ถูกนะครับนะเอาละตอนนี้เป็นไงนะครับอ้าวตายไม่รอดนะครับ เขาไม่ให้ผ่านนะกูบอกเลยนะครับนะตอนนี้มีแค่แมงมุมกับแมงป่องนะครับนะที่ยังเดินขึ้นมาไม่ได้นะครับตอนนี้แมงป่องบอกกูมาแล้วจะจัดการแกมาเลยอ้าวนี่มันพวกกูนี่หว่ามึงเอาพวกกูมาฆ่ากูทำไมเนี่ยนะครับแมลงเจอกับแมลงว่ะนะครับนะอินเฟอร์นอลมันมีพวกแมลงเป็นสมุนนะครับนะที่จัดการพวกมันเองด้วยนี่โอ้โหทุ่มพื้นไปดอกเดียวตายนะครับแมลง สงสัยพวกนี้น่าจะไม่รอดนะครับพวกแมลงนะครับนะ ดูดิยืนเป็นกาบเลยนะครับดูดินะครับนะ เอาล่ะงั้นผมคิดอะไรออกแล้วนี่งั้นต้องเจอพวกเราซะหน่อยนี่พวกเราหน่วยนักฆ่าเดนตายนะครับนะผมจะไม่เอาไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวหน้าไม้ธนูเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเขาตายหมดนะครับ เอาล่ะไปพวกเราตุนตุดูตุดุนตุดูนไปพวกเราแก๊งมนุษย์จะจัดการมันนะครับนะนี่โอ้ข้าหมัดเพียงควายพวกเรารอดกันอยู่แล้วไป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 ระวังด้วยโอ้โหระวังใบมีดขนาดยักษ์ระวังไปเร็วไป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 จะรอดหรือเปล่านะครับนะดูสิครับแต่รู้สึกว่ามนุษย์ก็ฉลาดพอนะครับนะที่จะไปอยู่ตรงกลางครับนี่พีชีพพีชีพพีชีพตุ้ม เลิกพีชีพไปแล้วไปต่อเอาล่ะตอนนี้นะครับยากุซ่านะครับนำทัพนะครับนะยากุซ่าบอกโอ้ก็แค่ค้อนยักษ์โง่ๆมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้ค้อนหานี่เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่ามาเลย ฮ่าไปแล้วนะครับนะทำอะไรไม่ได้แต่มึงไปนอกโลกแล้วนะครับ ปิ้วอะไรวะนะครับเอาค้อนหมดแล้ววะค้อนหมดพลังแล้วว่ะอ้าวโอเคตอนนี้ค้อนใช้งานไม่ได้แล้วนะครับนะโอเคเอาดับพวกเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้โหเรียบร้อยมันขวางทางว่ะ มันขวางทางว่ะใครที่มาช้ากว่านี้ก็คือไม่รอดแล้วนะครับนะ เนี่ยไม่รอดแล้วนะครับนะที่เหลือก็ไปได้แค่นี้แหละนะครับมันจะเอาค้อนมาขวางทางไว้นะครับไอ้พวกนั้นนะครับนี่ที่เหลือก็มีแต่พวกนี้ละโดนยิงไป ตายคอมมานโดกูก็ไม่รอดหรอกโดนยิงอย่างเงี้ย เอ้าแสดงว่าคนแรกๆนี่มันต้องไปให้ถึงแล้วต้องไปให้รอดนะครับนะปรากฏว่าเผ่ามนุษย์ไม่มีใครรอดสักคนนะฮะ ดูดินอกนั้นก็เหมือนจะประสาทแดกเดินเล่นอยู่ในนั้นนะครับ <laughs> อะไรวะ เอาล่ะต่อมาผมว่าเอาเผ่าสัตว์ดีกว่านะครับผมว่าถ้าเอาเผ่าสัตว์นี่ผมว่ามีโอกาสรอดเยอะนี่เอาเสือแล้วก็ควายตัววิ่งเร็วๆนะครับนะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะไม่ผ่านพวก Infernal อยู่ดีว่ะเพราะฉะนั้นต้องเอาแบบเยอะๆนะครับนะ เอาชิบหายอะไรวะเนี่ยเอาละมานะครับนะหูมาแล้วหมีโคตรโลกหูพวกเราหูวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับนะนี่ควายแอฟริกานี่เสือโคร่งมานี่หมูป่านี่โอ้โหไม่มีอะไรหลุดอยู่แล้วพวกเราไปนี่ครับนี่กินกินกินเรียบร้อยผ่านไปได้นะครับแต่อย่างรวดเร็วนะครับนะขอนว่าไงนะครับจังหวะนี้ยังไงโอ้โหยังรอดไปได้โอ้โหเอาละครับตอนนี้รอดไปได้หลายส่วนอยู่นะครับตอนนี้เอายังไงครับนะมีโคตรโลกกูไปแล้วคนเดียวโอ้โหโดนยิงแม่งล้มเลยนะครับเอาละตอนนี้ควายเฮ้ยเสือโคร่งติโอ้โหโดนยิงปิวโอ้โหไปติดกับควายแอฟควายแอฟริกากูปิวตายหมดแล้วนะครับตอนนี้เอา อะไรวะเนี่ยยีราฟกูมารอดได้ไงวะเนี่ยเอายีราฟกูว่าไงโอ้โหกูปิวตายแล้ว โอ้โหมาสิมาสิอาสิมาสับมาต้นต่อยิงกูจนปิวแล้วเนาะเฮ้ยกูก็เดินมาใหม่ได้โอ้โหโอ้โหตายนะครับโดนยิงแล้วโดนยิงอีกนะครับเอาแรดว่าไงแรดว่าไงแรดก็ไม่รอดนะครับนะ เอาให้รอดเอาให้รอด โอ้โหแม่งเอ้ยไม่รอดสักทีหรอกโอ้โหพวกสรรพสัตว์นะครับนะก็น่าจะโอ้ยไม่รอดว่ะน่ะตกไปแล้วนะครับนะเอาตายตาย ยีราฟกูไปแล้วไปตายกันให้หมดไอ้เหี้ย อ่ะงั้นเจอเผ่ามนุษย์ยุคโบราณอ่ะนี่ตัวมันเล็กอยู่น่าจะได้ผลนะผมว่านี่มีธนูด้วยเอาดิมาไปนี่โอ้โหตอนนี้ความหวังผมว่านะพลม้าเลยนะพลม้าเลยนะครับนี่คือพลม้าแบบความหวังของหมู่บ้านเลยนะครับนะเอาแล้วพวกเราปีนาโป ไปแล้วจีฮ่านี่โอ้โหขี่ม้าข้ามกำแพงมาแล้วไปตกหัว ปิวไงเลยอ่ะโอ้โหตายทั้งวง หมดแล้วแหละนะครับความหวัง ไม่มีความหวังแล้วนะครับตอนนี้ เอา ดูที่แม่งจะรอดไหมพวกสปาร์ตันเนี่ยเอาละสู้เพื่อลีโอไนดัสอ่ะนะครับกระดูกมากระดูกขาฉีกกันเลยทีเดียวครับตกลงมา เฮียอะไรวะเนี่ยนะครับเอาละตอนนี้หน่วยรบบางระจันกูว่าไงปิวไปดิครับน้องๆโอ้โหสปาร์ตันก็ปิวคนว่าไงปิวปิวปิวหมดนักรบยุคกลางปิวมึงไม่ต้องรอดกันแล้วนะครับพวกมึงเนี่ยเอายังไงไอ้หมอนี่บอกโอ้ฉันรอดโอ้แล้วฉันมีโล่ด้วยไอ้พวกนี้ยิงอะไรฉันเข้ามาไม่ได้หรอกนี่ยิงมาเลยนี่ผมบอกเลยว่าชุดสปาร์ตันนี่เป็นโล่กันได้นะครับกันอาวุธปืนได้ด้วยนะครับนะแล้วก็กันหน้าไม้ได้ด้วยนี่โอ้โหโอ้ฉันล้มอ้านะครับโอ้โหพลาดนิดเดียวตายเลยนะครับนะตายโดนยุงโดนโอ้โหโดนลุมยิงตายนะครับนะแม่งยิง5 นัดถึงจะตายนะครับบ้าบอไม่สู้อยู่ดีว่ะนะครับกองทัพนี้ เอาละครับต่อมากองทัพกอริลลามาชิงบัลลังก์คืนนะครับจากที่แพ้ไปนะครับลูกศิษย์เทพเจ้าคอยเอาแต่พวกเราเอาบัลลังก์คืนให้หัวหน้าของเรานะครับผู้สู้เทพเจ้าคอยนะครับนะเอาละเว้ยไปแล้วครับนะแก๊งกอริลลากูยังไงนะครับนะเร็วเหมือนกันเร็วเหมือนกันนะครับนะมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ไอ้นี่บอกอู้จะขอสู้ต่อยดิต่อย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  ลุมต่อยมันลุมต่อยฟาดหัวกันแล้วพวกมึงฟาดหัวกันเองแล้วเฮ้ยปีนาโป ตายแล้วนะครับเรียบร้อย อุ้ยมาเร็วนะครับอุ้ยไอ้สไปเดอร์นี้ไอ้สไปเดอร์แมนนี่ขี้โกงนะครับนะเอ้ยโอ้โดนยิงตายเลยโอ้โหปิวนะครับนะ ถ้าไอ้หน้ามาแรงกว่านี้อีกนิดหน่อยนะผมว่าไม่มีใครผ่านแบบตรงนี้มาได้แน่นอน ผ่านเฟส 3มาได้แน่นอนนะครับจากหน้าไม้นะครับนะแต่ก็ยังไงอยู่นะครับเอ้า ไม่นะหัวหน้าทอตายแล้วนะครับนะ <laughs> หัวหน้าก็จะแรกกูไปรอดนะครับเหลือแต่ลูกน้องนะครับที่ตัวเล็กๆวิ่งมาได้เนี่ยตอนนี้อินเฟอร์โนนะครับนะรอฆ่าพวกมันอยู่นะครับนะเอาละพวกเราดิต่อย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 แบบมวยวัดมวยวัดมวยวัดที่ต่อยอะไรกันวะกูอยากรู้จริงๆเลยเอ้ามันต่อยอะไรกันวะนะ เอาละตอนนี้ไอ้พวกตัวใหญ่ๆนะครับกำลังวิ่งขึ้นมานะครับไม่รอดสักทีโอ้โหโดนยิงอยู่นะครับสกัดกั้นนะครับส่วนในพวกนี้ก็ต่อยอุ้ยปิวนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยมึงจะรอดไหมเนี่ยนะครับโอ้ เอาละตอนนี้อินเฟอร์โนบอกโอ้จัดการมันลูกศิษย์ของฉันนี่ฉันจะไม่ออกแรงเว้นแต่แกจะแตะตัวฉันนะครับนะเอาละตอนนี้นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้ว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  โดนทิ่มท้องตายเหี้ยเอ้ยเอาละโอ้ยังเหลือข้าคือพ่อหนุ่มสไปเดอร์แมนมาแล้วสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่หัวมาดิโอ้โหนี่เขาเรียกว่าเตะระยะประชิดเตะระยะประชิดอย่างนั้นเหรอนี่มึงเคยโดนนี่ไหมนี่เอาประจับประจับเอาประเทแม่งเลยประจับ โคตรปั่น นี่โอ้โอ้อะไรมาแตะฉันคือสไปเดอร์แมนแห่งกอริลล่านะครับตายส่วนไอ้หมอนี่ก็เดินขึ้นมาไม่ได้สรุปแล้วครับกอซิลล่าเอ้ยพวกเผ่าคิงคองก็ไม่สามารถรอดไปได้อยู่ดีนะครับนะ อ่ะท่านผู้ชมงั้นความหวังสุดท้ายแล้วนี่เอา raptor T-Rex มาเลยมา ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านไปพวกเรานี่โอ้โหขนาดพวกของมันยังไม่รอดพวกเราจะต้องรอดนะเราคือความหวังที่จะหยุดไอ้พวกอินฟอร์นอลไม่ให้พวกมันเป็นพระราชาและพวกเราก็เป็นเองนะครับนะเอาละเว้ยมาเผ่าไดโนเสาร์จะรอดหรือเปล่านะครับไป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 คุ้มกันหัวหน้าทีเร็กนะครับตอนนี้ raptor มาก่อนเพื่อนเรานะครับนะ raptor กับไดโนนิคัสนะครับนะไปแล้วสู่ความเบิกบานอันไกลโพ้นนี่เนี่ยพอใจครับเจ้าโอ้ปิวปิวปิวหมดแล้วนะครับ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว raptor ไปแล้ว
ผมมาแล้วครับพ่อ
อ่ะไปนะครับ เอาละทีเล็กว่าไง
ผมมาแล้วครับผมมาแล้ว
ทีเล็กบอกไม่มีอะไรหยุดข้าได้มาเลยนี่โอ้โหยิงอะไรยิงมาเลยมึงยิงกว่า10 นัดกูก็ไม่ตายหรอกนะครับนะเอาละโดนิคัตมาด้วยนะครับนะจังหวะนี้ยังไงนะครับนี่กัดกัดกัดให้พังกัดให้พังเต็มลุยเร็ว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 โอ้โหมาเยอะว่ะคราวนี้รอดเยอะนะครับนะพวกไดโนเสาร์นะครับ เอาละมาตอนนี้นะครับมาแล้วอินเฟอร์นอลโอ้คอยจะเรียกลูกน้องมานี่โอ้มาเลยนี่แกเก่งมากนะผ่านมาได้พวกเทเล็กโอ้โห โดนโยนเบี่ยงมาเลยนะครับโคตรโหดนะครับนะเอาแต่เว้ยแต่ตอนนี้ยังมีหัวหน้าทีเล็กหัวหน้าทีเล็กก็เก่งนะครับผมบอกเลยต่ออาจจะสู้ได้นะครับนี่โอ้โหแต่โดนอินเฟอร์นอลลุมโอ้โหตายโอ้โหข้าโดนลุมโอ้โหแกอย่าลุมฉันสิพวกเราไม่ได้ลุม ดูสิว่าแกจะชนะได้ไหนกัดแขนกูเหรอแกกัดแขนฉันหรือไงโอ้โหตายนะครับ ไม่สู้ว่ะหัวหน้าทีเล็กแพ้ว่ะราบคาบแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเป็นไมเคิลแจ็คสันนะ วิ่ง walk อยู่กับที่นะครับนะ ครับโอเคเอาละผมคิดว่า ในคราวนี้นะครับต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับด่านนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะอาจจะแต่งเพิ่มใน EP ที่2นะครับอาจจะมีด่าน EP ที่2ต่อนะครับในเกมนี้นะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับในการเล่นตัวละครแบบธรรมดานะครับให้เล่นสู้อย่างนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ EP 2คราวหน้านะครับถ้าคนดูชอบนะผมจะกลับมาเล่นอีกแล้วก็แต่งให้มันแบบโหดๆไปเลยนะครับนะแต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบ๊ายบายจุ๊บๆ